สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Toyota Yaris เปิดตัวรุ่นปรับโฉม Minor Change ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันสิบเจ็ด ถือว่าเป็นการปรับครั้งใหญ่ครั้งแรกทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร โดยราคาเปิดตัวจะมีดังนี้ครับ หนึ่งจุดสอง เจ Eco ซี วี ที สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง เจ ซี วี ที ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง จี ซี วี ที หกแสนเก้าพัน บาท ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ